ไม่มีรถหรูให้เธอขี่ มีแต่ ATV ให้เธอนั่ง และเถียงนาน้อยห่างๆ ที่กำลังจะพัง สนใจมาสร้างอนาคตกับพี่อ้นร้อยศพหรือเปล่า บ้าเชียว อันนี้เขาขึ้นนักฆ่าได้นี่ ฆ่าทุกอย่างที่ฆ่าได้ ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า ยกเว้นฆ่าของ เขาจะไม่ฆ่า เขากลัวเจ็บ บ้า เขาบอกจะเก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่ อ้ายหันมากันนะ ดู อันนี้คือจอมยุทธเด้อครับนี่ อันนี้คือจอมเลียผ่าดากแห่งประเทศไทยเด้อครับเนี่ย เบ้ย อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราหรือเปล่านะ ไม่ชรา เป็นคนขี้เมา แกชอบดมกาว โอ้ ไม่ใช่ดิ แกชอบกินเหล้า กับข้าวไม่มีกิน โอ้ ไม่ใช่ มีกินนะ อันนี้ครับ ไทยมาหยอกพี่หยอกน้อง ลุงป้าน้าอา คือผู้ใหญ่บ้านปุ้ยเพิ่นว่าครับ อันนี้ครับ พี่อ้นร้อยศพครับนะ โสดกระโดดกำแพงวัดป่าครับนะ บ้า เธอจับนมได้ อ้ายสิฟ้าวไปหา จับได้บ่
จับแล้วเนาะ
ดื้อ จับแล้วเนาะ มาแล้ว โอ้ย โอเคนะครับเนาะ เป็นได้ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ วัยรุ่นแนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป ฝากลุงป้าน้าอาไปซื้อแนวมาแก้ โอ้แม่น ฝากลุงป้าน้าอาช่วยกระจายข่าวให้แน่ วันโสดกระโดดกำแพงวัดป่าครับ บ้า เป็นตาสีแซ่บขนาด <laughs> กันที่ไป เดี๋ยวนะ โอ้ย พะนะ <laughs> สวัสดีผีเลียหัวครับผม